สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง A Z AutoReview วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Jeep Recon รถที่หลายคนเฝ้ารอคอยว่าจะมาสานต่อ ดี เอ็น เอ ของ Jeep ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและการลุยทางออฟโรด พร้อมปรับตัวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าเต็มรูปแบบได้อย่างไร Jeep Recon สองพันยี่สิบหก เป็นรถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอส ที แอล เอ Large ของ Stellantis จุดมุ่งหมายชัดเจนคือการสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่แข็งแรง สมบุกสมบันแต่ยังคงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และรองรับความต้องการของผู้ขับที่ต้องการทั้งความทันสมัยและความทนทาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Jeep Recon มีเส้นสายที่บ่งบอกถึงความเป็น Jeep อย่างแท้จริงกระจังหน้าทรงเจ็ดช่องซึ่งเป็นเอกลักษณ์ยังถูกเก็บรักษาไว้แต่ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยด้วยการใช้ไฟเลดรอบกรอบกระจังดูดุดันและทันสมัยไปพร้อมกันชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความคมชัดและส่องสว่างได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและกันชนหลังถูกออกแบบให้แข็งแรง เน้นฟังก์ชันการใช้งานจริงสำหรับการขับขี่ออฟโรด ด้านข้างตัวรถดูบึกบึนเส้นเหลี่ยมคมชัดและซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับยางออลเทอเรนทำให้ภาพรวมดูลุยเต็มตัว สิ่งที่ทำให้ Recon แตกต่างคือมันมาพร้อมกับหลังคาที่สามารถถอดออกได้รวมถึงประตูที่สามารถถอดได้เช่นเดียวกับ Jeep Wrangler แต่ถูกปรับให้ใช้งานง่ายและทันสมัยกว่า จุดนี้ทำให้ผู้ขับสามารถเปิดรับประสบการณ์การขับขี่แบบ Open Air ได้อย่างเต็มที่ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Jeep ที่ยังคงอยู่แม้จะเข้าสู่ยุคไฟฟ้าแล้ว เมื่อมองไปที่ด้านท้ายตัวรถมีไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมที่สะท้อนบุคลิกแข็งแรง พร้อมกับประตูท้ายที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก เน้นความกว้างขวางในการบรรทุกสัมภาระล้ออะไหล่ถูกติดตั้งด้านหลังตามสไตล์จี๊ปขนาดแท้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายเมื่อต้องใช้งานในสภาพออฟโรดจริง เข้าสู่ห้องโดยสารภายใน Jeep Recon สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความทนทานและความทันสมัย แผงคอนโซลกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ประมาณ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมฟังก์ชันนำทางที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเส้นทางออฟโรด ผู้ขับสามารถโหลดแผนที่เส้นทางพิเศษตรวจสอบความชันของเส้นทางหรือวัดความสูงเหนือระดับน้ำทะเลได้แบบเรียลไทม์ ถือเป็นฟีเจอร์ที่เอาใจสายลุยอย่างแท้จริง วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเน้นความแข็งแรง ทนต่อรอยขีดข่วนและสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุทนทานกันน้ำกันเปื้อนแต่ยังให้สัมผัสที่สบายสำหรับการเดินทางไกล เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ ทำให้รถคันนี้พร้อมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยไปพร้อมกัน ระบบเสียงเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Recon มาพร้อมชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้มิติเสียงรอบทิศทาง ทำให้การเดินทางสนุกสนานไม่ว่าจะอยู่บนถนนในเมืองหรือบนเส้นทางกลางป่า นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามต้องการช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้เข้ากับอารมณ์การขับขี่ มาถึงเรื่องสมรรถนะ Jeep Recon สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเต็มเวลา ที่ตอบโจทย์การลุยทางวิบากอย่างมั่นใจ คาดการณ์ว่ากำลังรวมจะอยู่ที่ราว หกร้อย แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาประมาณ สี่ วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่มีโครงสร้างแข็งแรง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถูกติดตั้งไว้ใต้พื้นรถ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงและเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนี้ Jeep ยังได้พัฒนาระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนปกติ โหมดหิมะ โหมดโคลน หรือโหมดหินเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพการขับขี่ และด้วยเทคโนโลยี Select Terrain ของ Jeep ผู้ขับสามารถมั่นใจได้ว่ารถจะตอบสนองได้เต็มที่ไม่ว่าจะเจอสภาพถนนแบบใด สำหรับด้านความปลอดภัย Jeep Recon สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keep Assist ระบบ Blind Spot Monitoring รวมไปถึงระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง การผสมผสานทั้งหมดนี้ทำให้รถไม่เพียงแค่แข็งแรงและสมบุกสมบัน แต่ยังให้ความอุ่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สุดท้ายคือเรื่องราคา Jeep Recon สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาด้วยราคาประมาณ หกหมื่นถึงหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี สมรรถนะและความสามารถในการลุยที่ได้รับ สรุปแล้ว Jeep Recon สองพันยี่สิบหก เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของแบรนด์ Jeep อย่างแท้จริงด้วยการรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่บึกบึนสมรรถนะการลุยเต็มพลังแต่ถูกเติมเต็มด้วยเทคโนโลยีไฟฟ้าและความทันสมัยของยุคใหม่ หากคุณเป็นคนที่รักการผจญภัยชอบความแตกต่าง และต้องการรถไฟฟ้าที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ Jeep Recon สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มของ Jeep Recon สองพันยี่สิบหก ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดการไว้หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AZ AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะนำมาฝากกันในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ